สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้พบกับผมตี๋คุงมะลัยทองนะครับ วันนี้ เราจะมาลองกล้องนะครับลองทดสอบกล้องทดสอบไมค์นะครับก่อนที่ ผมจะทำรายการตามหาพระสกุลลำพูนแท้นะครับ เราจะไปตามหาพระกันที่ไหนต้องรอดูคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขออนุญาตมาลองเซิร์ฟเซิร์ฟ กล้องกับไมค์ดูก่อนนะครับ ก็จะมา พูดถึงพระสกุลลำพูนคร่าวๆนะครับ หลักการในการดูพระสกุลลำพูนนะครับเซียนรุ่นเก่าบางท่าน อาจจะดูพระที่เนื้อนะครับ มีเซียนหลายๆท่านนะครับเซียนหลายๆท่าน เคยบอกผมไว้ว่าพระสกุลลำพูนจบที่เนื้อนะครับ ส่วนตัวผมแล้ว จากที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับกับทาง สำนักงานมุมพระสกุลลำพูนนะครับจากอาจารย์ศักดิ์ศักดิ์ลำพูนอาจารย์วัด รัชดานะครับก็ ท่านจะสอนให้ผมนะครับ พิจารณาพระสกุลลำพูน เบื้องต้นสี่ข้อนะครับ สี่ข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกนะครับสำคัญที่สุดนะครับข้อนี้ ถ้าข้อแรกผิดคือทุกอย่างจบนะครับคือ ข้อแรกในการดูพระสกุลลำพูนของ ทาง มุมพระนะครับที่ได้บัญญัติไว้ก็ จะเป็นการดู ที่กายภาพพิมพ์ทรงนะครับ กายภาพพิมพ์ทรงคืออะไรนะครับเราลองเปรียบเทียบระหว่างมะกรูดกับมะนาวนะครับ มะนาวนะครับคุณดูยังไงก็คือมะนาวถ้าคุณดู มะนาวแล้วเป็นมะกรูดเนี่ย แสดงว่าคุณตากลับละนะครับ ข้อที่สองนะครับข้อต่อไปนะครับหลังจากเราดูกายภาพพิมพ์ทรงเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูที่ตำหนิ ตำหนิคืออะไรตำหนิคือตำหนิในพิมพ์นะครับจะเป็นเส้นเส้นเล็กๆน้อยๆขีดเล็กขีดน้อยที่อยู่ในพิมพ์นะครับที่ทางมุมพระสกุลลำพูนหรือว่าทางหนังสือหลายๆเล่มหลายๆเว็บได้บัญญัติไว้นะครับ ก็จะมีตำหนิ ขีดเล็กขีดน้อยนะครับเส้นวิ่งตัวหนอนอะไรพวกนี้นะครับถ้ามันเข้าตรงตาม หลักสูตรตามที่อาจารย์ได้สอนไว้ก็ เตรียมจ่ายเงินแล้วนะครับ ข้อสามนะครับจะเป็นการดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาของพระสกุลลำพูนนะครับจะมีอะไรบ้าง ก็ที่ที่เรียนมานะครับ ก็จะเป็นพระสกุลลำพูนเป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินแล้วจะมี เขาเรียกว่าแร่นะครับ ว่านดอกมะขามนะครับ อันนี้คือข้อสามนะครับ ข้อที่สี่นะครับจะเป็นธรรมชาติความเก่านะครับ ธรรมชาติความเก่าคืออะไรนะครับ คือคราบกุนะครับ คราบกุ คราบลัก นะครับ คราบลาดำหมดเลยนะครับคราบลักคราบน้ำหมากเลยนะครับ <coughs> ถ้าสี่ข้อนี้รวมกันแล้ว ดูแล้วเข้าตามตำราถือว่า ผมตี๋คุงมะลัยทองก็พร้อมจะจ่ายเงินนะครับ อย่าลืมนะครับ การพิจารณาพระสกุลลำพูน นะครับหนึ่งกายภาพพิมพ์ทรงนะครับสองตำหนิ สามเนื้อหาสี่ธรรมชาติความเก่านะครับ สี่ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับส่วนใครที่มาบอกว่าดูเนื้ออย่างเดียวจบนะครับอันนั้นคือแล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่านจะพิจารณาแต่สำหรับตัวผมแล้ว ผมได้ร่ำเรียนกับทางมุมผ้า มุมผ้าสกุลลำพูนมานะครับ ก็ถ้าสี่ข้อนี้เข้าก็คือ ผม จ่ายเงินครับผม วันนี้ขอกราบลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าผมจะมาตามหาพระสกุลลำพูนแท้ที่ไหน และไปเช่าซื้อกับใครโปรดรอติดตาม ผมด้วยนะครับวันนี้ผมตี๋คุงมะลัยทองขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม